สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการวิเคราะห์กราฟทองประจำวันสำหรับกราฟทองแท่ง day จบไปแล้วค่ะ เป็นลักษณะถอดไส้นะคะ ถอดไส้มาหมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็นะคะแทบจะบอกว่าไม่เหลือเนื้อเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนขึ้นไปเจอต้านค่ะ ราคา หนึ่งหกสี่ห้า นะคะ sell ทั้งวันนะคะ มาลงตอนดึกนะคะ ขอบคุณกราฟทองช่วงนี้วิ่งในตลาดอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นไปตามทิศทางในตลาดอเมริกาสังเกตได้นะทุกคนนะคะโอเค วันนี้กราฟทองอยู่ที่ไหน ต้องบอกว่ากราฟทองอยู่แนวรับฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เป็นแนวรับฝั่งซ้ายมือ วันนี้จะหลุดไหมนะคะ จะหลุดราคา หนึ่งหก เอ่อ หนึ่งหกหนึ่งห้า หรือไม่นะคะ ถ้าหลุดราคา หนึ่งหกหนึ่งห้า คือลงต่อราคา หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน time frame เอช สี่ time frame เอช สี่ ค่ะ มันจะอยู่ที่ area รับเดิมเลยนะคะ area รับเดิม คราวนี้ก็ต้องเช็คกราฟ เช็คตลาดอีก เช็คกราฟ เช็คตลาดวันนี้เล่นอะไรนะคะ มันเนื่องจากอยู่แนวรับนะคะ ทุกท่าน เนื่องจากอยู่นะ คือถ้าไม่หลุดอ่ะ มันจะโยกขึ้นใหม่ ถ้าไม่หลุดจะโยกขึ้นใหม่นะ เอส หนึ่ง ต้องดูก่อนว่ากราฟหลุดราคาแนวรับนี้ไหม ถ้าไม่หลุดจะมีการโยกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่หลุดกราฟจะโยกบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะ อาจจะมีการโยกบนมาที่ต้านหนึ่งและต้านสองโซนนี้ ต้านหนึ่งต้านสองโซนนี้นะคะ วันนี้ถ้าเราไม่รีบก็รอตลาดก่อนนะ ให้ตลาดชี้ชัดแล้วก็เล่นตามนะคะ ให้ตลาดชี้ชัด อันเนี้ยแผน sell ตามเทรนตาม week ตาม เอช หนึ่ง ตาม day นะคะ นี่แผน sell นะคะ เมื่อวานนะคะ ไปเจอต้านแรกตรงเนี้ยลงมานิดหน่อย แล้วก็โยกเจอรับลงไม่ได้ ดีดราคาขึ้นไป backtest ต้านที่สอง สุดท้ายขึ้นไม่ได้กดลงมา ทิ่มหัวตีลังกาลงมาเลยนะคะ นี่คือเกิดขึ้นในตลาดอเมริกานะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เมืองไทย เมืองไทยนี่คือดึกแล้วนะคะโค้ชแพมก็เลยพักผ่อนแล้วก็นอนจริงๆก็ได้ sell ราคา สี่ห้า และก็แจ้ง sell ให้กับ วี ไอ พี ทุกคอร์สนะคะ อันนี้สมมติว่าอย่างกราฟเมื่อวานค่ะ ต้องบอกว่าก็จริงๆคือตรงแผนทุกอย่างนะคะ ตรงแผนทุกอย่างเลยนะคะ แต่คราวนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจหน้างาน ซึ่งต้องบอกว่าขอบคุณค่ะสำหรับโค้ชแพมนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ ได้เก่งกว่าเดิม ได้เข้าใจ ได้ชัวร์ยิ่งกว่าเดิม การ confirm เทคนิคและวิธีการ รวมทั้งการตัดสินใจต่างๆ ที่ต้องบริหารทุนเพื่อกำไรนะคะ และก็การตั้ง เอส แอล ก็ต้องขอบคุณ เพราะว่าการตั้ง เอส แอล นั้นสำคัญ ถ้าเราไม่ตั้งเลยนะคะ มันอาจจะ บินไปอีกทาง แล้วก็มันอาจจะนะคะบินไปไกล แต่ทุกครั้งที่เกิดอะไรขึ้น โค้ชแพมจะรู้สึกขอบคุณกับเหตุการณ์นั้น เพราะโค้ชแพมรู้สึกว่ายังไงสิ่งที่เราคิดไว้มันใช่อยู่แล้ว มันใช่อยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าหน้างานเราตัดสินใจยังไงนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรายิ่งเก่งยิ่งกว่าเดิม ยิ่งแกร่งยิ่งกว่าเดิม และมัน confirm เทคนิควิธีการที่เรานะคะศึกษา แล้วก็ลงมือทำในทุกๆวัน ทุกๆวันนะคะ ถึงว่าแม้ว่าแม้ว่าเมื่อวานนะคะตอนแรกจะจริงๆคือเรา sell กัน แต่ว่าโค้ชแพมตั้ง เอส แอล ใกล้ไปแค่ร้อยจุดทำให้ชน เอส แอล ตรงนี้แล้วกดราคาลงมา ก็ตรงแผนทุกอย่างนะคะ แต่ว่ากราฟมีการสวิงใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะคะ ไปเคลียร์ก่อนแล้วก็ลงมา แล้วก็ลงมาตามที่คิดไว้ พอลงมาตามคิดคิดไว้แล้วก็โยกต้าน ซึ่งเป็นต้านสองที่โค้ชแพมวางแผนไว้เมื่อวาน นะคะแต่ต้านสองเนี่ยโค้ชแพมไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะคะจัดการอีกเหมือนเดิมค่ะเอาคืนค่ะนะคะแพ้เป็นนะคะแพ้เป็นแต่กลับใหม่นะคะกลับใหม่นะคะปัดฝุ่นลุกไวไปต่อนี่คือโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะต้องบอกว่าสำหรับกราฟแล้วโค้ชแพมรู้สึกโค้ชแพมไม่เคยนะคะไม่เคยยอมแพ้ต่อกราฟนะคะเป็นคนที่นะคะเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ยังกลับเข้าไปเอากำไรเหมือนเดิมนะคะไม่ได้นอยข้ามวันสำหรับโค้ชแพมอาจจะพักแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาใหม่นี่คือหัวใจของความเป็นโค้ชแพมเป็นเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาดนี้นะคะดังนั้นโค้ชแพมจะไม่ได้ปล่อยให้มันข้ามวันนะคะไม่ได้นอยข้ามวันไม่ได้ปล่อยให้รู้สึกนะคะตัวเองแบบนะคะชน เอส แอล รู้รู้สึกว่าตัวเองแพ้ข้ามวันภายในหนึ่งชั่วโมงโค้ชแพมก็กลับมาได้จริงๆไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าโค้ชแพมเห็นกราฟโค้ชแพมก็รู้ว่าอ๋อมันจะเป็นยังไงก็กลับเข้าไปเอากำไรคืนดังนั้นสิ่งที่โค้ชแพมเป็นนะคะทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเพจแล้วก็เทรดเดอร์หรือว่าลูกศิษย์ที่ได้เรียนกับโค้ชแพมมานั่นคือสิ่งที่โค้ชแพมเป็นคุณจะเห็นได้ว่าสิ่งที่โค้ชแพมประสบความสำเร็จคืออะไรมันไม่ใช่แค่เทคนิควิธีการและหัวและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเอาเข้ามาคือหัวใจของความเป็นเทรดเดอร์ หัวใจของความเป็นเทรดเดอร์บางครั้งที่แพ้แพ้แล้วทำไมโค้ชแพมลุกได้ไวนะคะก็เพราะว่าโค้ชแพมรู้ว่าตัวเองรู้วิธีทำเงินก็กลับเข้ามาเอาเงินตัวเองนะคะไม่ปล่อยให้เงินนอนอยู่ตรงนั้นนานกลับมาลูกนะคะหนูไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับแล้วเจอกันมาเยอะกว่าเดิมนะลูกเอาพ่อเอาแม่เอาลูกเอาหลานเอาเต้ามันมานะคะเอายิ่งกว่าเดิมลูกแม่จะเอาเยอะกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่โค้ชแพมคิดและพูดกับตัวเองเสมอนะคะจึงทำให้โค้ชแพมนะคะกลับมาในตลาดได้ไวดังนั้นนะคะลูกศิษย์นะคะอย่าเรียนแค่เทคนิควิธีการโค้ชแพมอยากให้คุณเรียนหัวใจของความเป็นโค้ชแพมด้วยแล้วก็เรียนวิธีคิดสิ่งที่โค้ชแพมนะคะเป็นด้วยแล้วคุณก็จะเป็นเหมือนโค้ชแพมนะดังนั้นเทรดเดอร์ที่เข้าตลาดเนี่ยค่ะมันมันจะมีหลายอย่างมันจะมีบททดสอบนะคะทุกคนมันจะมีบททดสอบโค้ชแพมต้องพูดตรงๆว่ามันจะมีบททดสอบที่เราต้องเจอและเราต้องเรียนรู้และเราต้องประสบพบเจอว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนแน่นอนถ้าเรานะคะเอาชนะตัวเองได้เอาชนะเทคนิคเรียนรู้เทคนิคเข้าใจเทคนิคและที่สำคัญต้องเอาชนะใจตัวเองนะคะแล้วพาตัวเองกลับเข้าไปเอากำไรในตลาดนี้ค่ะตลาดนี้มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะนะคะถ้าเราแค่ เอส แอล แพ้นะคะเราก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเรากลับไปเอากำไรใหม่นะคะทุกคนโค้ชแพมเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านเทรดเดอร์ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นลูกเพจลูกศิษย์หรือคนที่ติดตามทุกช่องทางนะคะ คุณทุกคนทำได้นะคะเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นพัฒนาและไปต่อวันนี้ไปต่อเช่นกันถ้ามาที่ต้านนี้ก็จะ sell แต่ถ้ารับลงไม่ได้อาจจะมอง buy ขึ้นมาอันนั้นไปว่ากันในเนื้องานนะคะว่ากราฟจะขึ้นหรือไม่แต่ยังไงนะคะกราฟมันยังอยู่ในรูปแบบของเทรนลงอยู่นะคะ แล้วก็ week นั้นเป็นลงนะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้านี้โค้ชคะถ้าหลุดสองสามไปที่ไหนหนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะไปรอช้อนที่นั่นยังไงก็ต้องดีดขึ้นมาบ้างแหละห้าร้อยจุดถึงพันจุดนะคะโค้ชแพมบอกไว้แล้วนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ